เชี่ยเสียงดนตรีไทยมาจากไหนวะ
ก็ใช่มีเสียงดนตรีไทยงงเลย มีเสียงดนตรีไทยเดี๋ยวกดแชร์ก่อนนะทุกคน ที่นี่ประวัติช่ำชอง ประวัติช่ำชอง นะคะ
ประวัติช่ำชองคืออะไรวะ
ไม่รู้เลย เดี๋ยวอ่านประวัติให้เลยดีกว่าง่ายๆเมื่อกี้
เดี๋ยวเล่าประวัติให้พวกเขาฟังหน่อยเขาจะได้เข้าใจชัดเจนเหมือนพวกเรา
ในตอเราพูดมากไม่ได้ไง เดี๋ยวมันจะบินแล้วจะไม่มีให้ดูกันนะจ๊ะ เฮียดูไลฟ์อยู่ป่ะเฮียกดแชร์ลงเพจให้หน่อยวีขี้เกียจว่ะ <laughs> ไม่ใช่ขี้เกียจเครื่องร้อนแม่งช้า เครื่องร้อนจีเลย กดแชร์ให้หน่อยนะ
ใครเข้ามาแล้วขอกำลังใจก่อนเลยนะทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะครับพี่เพื่อนครับ
กดแชร์ลงหน้าเพจให้หน่อย เพจโกยผีเพจ X3 มารู V2 เฮีย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาจากตอโอเคเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวสักครู่นึงจะเล่าประวัติเดี๋ยวกดอนุมัติคนเข้ากลุ่มก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะ เล่าประวัติแล้วก็ บอกกฎกติกามารยาท ง่ายๆนะจ๊ะ เข้ามาแล้วแชร์ก่อนนะแชร์ให้ก่อนเด้อ หากเข้ามาแล้วกดแชร์ให้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวแชร์เข้าแชทกลุ่มก่อน สวัสดีค่ะสวัสดี ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านทรงไทยนะบ้านทรงไทยร้างนะคะเดี๋ยวเราเล่าประวัติง่ายๆเลย เล่าประวัติแบบ ให้ละเอียดละเอียดยิบ แชร์แล้วขอบคุณมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมาไปตอนนี้อยู่กับแนคาเฮียเฝ้าของอยู่ที่รถเนาะ โอเคเนาะ กฎกติกานะคะใครเข้ามาแล้วนะคะ ห้ามเอ่ยชื่อนะถ้าไม่จำเป็นนะคะห้ามเอ่ยชื่อเพจใดเพจหนึ่งหรือพาดพิงเพจ อื่นๆนะคะหรือชักชวนชี้นำนะคะพาดพิงอะไรพวกนี้ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกนะคะไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปอะไรดูเหมือนดูแบบ ดูแก้เครียดอะเอาง่ายๆดูแก้เครียด นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ประวัติที่นี่นะคะเป็น บ้านร้างทรงไทยนะคะ เฮียกดแชร์ให้ยัง เฮียกดแชร์ให้ยัง บ้านร้างทรงไทยนะคะ ไปสามารถไป search ประวัติได้เลย แต่มันต้องหานิดนึง เมื่อกี้ยังหาไม่เจอ ไป search ประวัติ คือจะมีแม่ชีนะคะ เขาไม่เชิงแบบแม่ชีจ๋าเขาเป็นแบบว่า ปฏิบัติธรรมอ่ะ เอาง่ายๆ ปฏิบัติธรรมนะคะ
แล้วไอ้ลัทธิเนี่ยเขาเป็นคนทำใช่ไหม
ใช่ เขาเชื่อในลัทธิ อ๋อ รู้แล้ว ไปนิพพาน เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว นึกอยู่ตั้งนานว่ามันคือคำว่าอะไร นิพพาน แล้วเขามีลูกคน และลูกเขาอ่ะ จะไม่ค่อยเต็มร้อย จะไม่ค่อยเต็มร้อย เอาง่ายๆ จะไม่ค่อยเต็มร้อยอ่ะ จะเหมือนแบบ เอาง่ายๆคล้ายๆเด็กพิเศษนิดนึง ไม่แน่ใจว่าผู้หญิงผู้ชายนะ และเขาอยากให้ลูกเขาไปนิพพาน เขาก็ได้ทำการปิดชีพลูกตัวเอง แล้วก็ปิดชีพตัวเอง ภายในบ้านหลังนี้ ไม่รู้ว่าด้วยวิธีใดนะ ไม่รู้เหมือนกัน ก่อนหน้านี้ อันนี้ที่ผู้ใหญ่เขาเล่าให้ฟัง ก่อนหน้านี้ ก่อนที่เขาจะปิดชีพอ่ะ ลูกเขาอ่ะจะถูกขัง ถูกล่ามโซ่ที่ขาไว้ เพื่อไม่ให้ไปไหน อยู่ที่บ้าน อยู่
ล่ามโซ่ไว้ในเสาอะนะ
ใช่ อยู่ที่เสา ไม่รู้ชั้นล่างหรือชั้นบน แล้วเขาไม่อยากให้ลูกเขาทรมาน เขาบอกว่าอยากให้ลูกเขาไปนิพพาน ก็ปิดชีพลูกตัวเอง แล้วก็ปิดชีพตัวเอง ตายตาม แล้วร่างเขาก็เน่าเปื่อยอยู่ที่เนี่ยแหละ คนเข้ามา
กว่าคนจะมาเจอศพอะใช่ไหม
ใช่ มาเจอเป็นกระดูกแล้วอะเป็นกระดูกแล้ว ที่ในรูปที่เห็นนะ เจอเป็นกระดูกแล้ว นะคะ ปกติเขาจะออกไป คนเขาสังเกตว่าบ้านนี้ทำไมไม่ออกไปข้างนอกเลย ประมาณนี้นะ
แล้วจากทางที่เราเดินเข้ามานะทุกคนมันไม่ติดบ้านคนเลยนะ
ลึกมาก ไม่ติด
มันคือห่างไกล
ปกติเขาจะออกไปที่วัด
ใช่
ใช่ที่อ่านข่าวนะ เคยอ่านข่าวนะ จะออกไปที่วัดไปเอาข้าวเอาอะไรอย่างเงี้ย ไปทำบุญ แต่คนสังเกตว่าบ้านนี้ทำไมไม่ออกมาเลย เข้ามาดูคือ เป็นกระดูกหมดแล้ว นอนเสียชีวิตอยู่นะคะ
ทุกคนพร้อมกันหรือยังครับผม
เนี่ยประวัติอันนี้ประวัติจริงนะจ๊ะ
พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพี่
อยู่กับแน็กค่ะ อยู่กับแน็กเฮียอยู่ที่รถนะ
อยู่กันสองคนนะครับทุกคน อ่ะสวัสดี600กว่าท่านนะครับขอกำลังใจนะครับก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไม่ได้มีอะไรใช่ปะ
มีอะไรวะ
ผู้ใหญ่
ไม่มีว
อ๋อโอเคังั้นเดี๋ยวเราเริ่มเดินเลยนะครับไม่เสียเวลาทุกท่าน
นนี้ ไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
อ่ะทุกคนวันนี้เราไม่มีผู้ใหญ่ใจดีแต่ขอกำลังใจจากทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ
แค่กดไลค์กดแชร์ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในค่ำคืนนี้นะครับผมประวัติได้เล่ากันไปแล้วนะครับนะ
น่ากลัว
น่ากลัวจริงๆนะทุกคนและประวัติผมย้ำนะครับทุกที่ทุกสถานที่ที่เราไปนะเป็นประวัติจริงเป็นเรื่องราวจริงเหตุการณ์จริงนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ไป ครูสั่งมึงได้ยินป่ะบีใน TikTok อะที่เรามา
มี
แล้วได้ยินเสียงดนตรีไทยอะ
ใช่ มีเสียงดนตรีไทย แต่เมื่อกี้ในห้องเมื่อกี้
บี พี่ไอ้เชี่ยขึ้นมาเจออีกแล้วเหรอ
หายไปแล้ว
หายไปแล้วอ่ะ เชี่ย
เฮ้ยมีเสียงดนตรีเอ้ยใช่ปะวะ
เฮ้ย
ใช่เสียงดนตรีไทยปะ เนี่ย
เสียงมาจากนี้วะ เฮียบี
อะไร
เฮียอะไรหน้าดำอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรหน้าดำอ่ะ
นั่นดำเลย
เดี๋ยวก่อนที่มึงบอกว่าเป็นลูกของแม่ชีอ่ะ
เออ
ลูกเขาผู้หญิงผู้ชาย
ไม่รู้
แต่ที่เมื่อกี้กูเห็นเหมือน
ไม่แน่ใจไม่ได้ดู
จะเป็น หน้าดำๆแต่ผมยังไม่เห็นนะว่าผมยาวหรือผมสั้นพี่แต่เป็นเหมือนหน้าดำมามองเราผมกำลังเดินเข้าไปนะพี่นะ แล้วตอนที่เราเดิน
แต่แม่ชีเขาไม่ใช่แม่ชีแบบโกนหัวนะเขาเป็นแม่ชีแบบ
เขาเป็นเหมือนแม่ชีที่ปฏิบัติธรรมเฉยๆนะครับทุกคนแล้วเขาเกิด
คนใช่ใช่ใช่
ผิดพิสดารไปในทางที่แบบว่า
อยากเข้านิพพาน
เหมือนจะไปในลัทธิหนึ่งนะครับนะ
อุ้ย
อะไร เป็นอะไร
อะไรวะเมื่อกี้
เป็นอะไร
อะไรมันกระเด็นมา อุ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรวะ เชี่ยครับ
ไอ้เหี้ยกูคุณเหมือนตรงนี้หรือเปล่าวะที่เขาเจอ
อะไรห้อยอยู่วะ
เหมือนตรงนี้หรือเปล่าที่เขาเจอศพ
ตรงนี้เหรอ
ไม่แน่ใจมันเป็นโล่งๆ
แล้วที่บอกว่าลูกเขาโดน ไอ้นี่อยู่อะ
โดนผูกโซ่ไม่รู้ตรงไหนแต่ที่เสียชีวิตอะน่าจะตรงนี้ น่าจะตรงนี้หรือเปล่า
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยระวัง
เกือบแล้วกู เกือบแล้ว แล้วมันมีเสียงอะไร
แต่ลูกเขาไม่ค่อยเต็มด้วยนะ
ลูกไม่ค่อยเต็ม
เขาจะเป็นเด็กพิเศษ
หมายถึงความจำสั้นอะนะถ้าเป็นคน
คือเป็นเด็กพิเศษอะ และแม่เขาก็สงสาร
เฮีย เฮียพี่
อะไร
เฮียอะไรห้อยอยู่อะ
เขาอยู่ตรงไหน
ต้องขื่ออะพี่ไปดูขื่อดิ
ตรงไหนอะ
เฮ้ยเนี่ยตรงนี้เลย
ตรงไหน
กูหันมาเมื่อกี้กูอุ้ยเตะอะไร เนี่ยกูหันมามีอะไรห้อยอยู่ตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เลย
อุ้ย อยู่ถึงเดินมาแล้ว
เฮ้ยเสียงเดิน เฮียมึงบอกว่ามันความจำสั้นสติไม่ดี
ไม่เจอสติไม่ดีพิเศษอ่ะ
มึงโดน โอ้โหชิบหายแล้ว ก็ อย่าบอกนะ
เขาถึงแม่เขาถึงอยากให้ไปนิพพานไง เหี้ยขนลุกเลย
แล้วเมื่อกี้เขาห้อยอยู่เลย
ไปตรงไหน
ห้อยอยู่ตรงคือเนี่ย
เอาดีๆ
จริงพี่เพื่อนเห็นเหมือนผมไหมพี่ ว่ามันมีอะไรห้อยอยู่อ่ะ
ตาฝาด
โอ้โหเฮียกูตาฝาด
ไอ้เหี้ยแล้วมันเหมือนตรงนี้ด้วยนะ
พี่900กว่าท่านเห็นเหมือนผมใช่ไหมพี่
ออกมาดิอยากเจอ
โอ้โหกูเจอแล้วนะเว้ย
อยากเห็น อยากพบ อยากสัมผัส อยากสัมผัส อยากเห็นอยากเจออยากพบอยากสัมผัสอยากอะไรสักอย่าง
เหี้ย เหี้ยถอยมา อะไรห้อยอยู่วะมันคืออะ ไอ้น้องคนนั้นไงที่มึงพูดอะเนี่ยลูกเขาเนี่ย
มันมาแล้วมันมาแล้วพอกูเล่าประวัติเต็มมึงมาเลยเหรอ
มาแล้ว พอมึงรู้ว่าเป็นประวัติของมึงนี่มึงเล่นกายกรรมเลยใช่ไหม
ไอ้
นี่แม่มึงไม่ดูแลเลยใช่ไหมไหนแม่อ่ะ ใครตอบกู บีใครตอบกู
เสียงใครอะ
เมื่อกี้กูไปว่าลูกเขาอะ
เสียงใคร
ใครตอบกูอะ แล้วแม่มันอยู่ไหนวะบี
กูไม่รู้
กูเห็นแต่ลูกห้อยอยู่เนี่ยเฮียแม่อยู่ไหนอะ
ไปนิพพานหมดแล้วเหรอ
ใครเรียกกู เฮียเสียงมาจากตรงพานด้วย
ไปนิพพานแล้วหรือเปล่า อยู่นี่กูได้ยินอยู่นี่ไอ้เหี้ยชัดเลยอยู่นี่ไม่รู้ตรงไหน
อยู่ไหน
ได้ยินโคตรชัดเลย
แม่ชี หรือจะเป็นวิญญาณผีสัมภเวสีเร่ร่อนที่อยู่ที่นี่ ถ้าหากว่ายังอยู่
อยู่นี่
ออกมา เชี่ยใครชี้วะ
อะไร ที่อะไร
เขาชี้ว่าไปอยู่นู่นน่ะ
ใคร
กูก็ไม่รู้ลูกเขาปะวะ
ชี้ไปตรงไหน
ชี้ว่าอยู่ตรงนู้นน่ะ
ใครอยู่นู้น
กูเห็นบีเป็นเด็ก เฮีย บี มีจริงๆว่ะ ตอนนี้มึงหันหน้ามามีอะไรเดินตัดไปอ่ะ
จนตัดเลยไม่มี เงาไฟฉายเงาไฟฉาย
บีเมื่อกี้ใครเหมือนมีอะไรกระซิบกูอ่ะ
กูว่าไม่ตายตรงนี้แน่เลยเหมือนที่จะเจอศพตรงนี้อ่ะ
บี เหมือนมีอะไรกระซิบว่าแม่หนูอ่ะ กูได้ยินอย่างเงี้ย
แม่หนูทำไม
แม่หนูทำไมครับ
อยากนิพพานอีกรอบอ่ะ
แล้วหนูโดน อุ้ย บีมานี่เลยไอ้สัส นี่เลยเฮียนจริงเฮีย อุ้ยหัวโคกเหรอ อุ้ย
เหยียบ
เมื่อกี้เฮียนจริงอะ
มันขู่
เมื่อกี้เฮ้ย
ไม่ขู่
พาน
มึงอยากนิพอ๋อนิพพานไอ้เหี้ย
หมอเขาอยากไปนิพพาน มึงไปหยิบพานเขามาเลย เฮียกิ้งมาไงอะ เฮียมึงอย่าเป็นอะไร
เฮ้ยเหี้ยเสียงตัวอะไร
ตัวอะไรอีกแล้วอะ
เฮ้ย นี่ที่ต้นไม้เนี่ย
ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่บนหลังคาป่ะวะบีมึงบอกลูกเขาซนอะลูกเขาต้องมาอยู่บนหลังคาแล้ว
เฮ้ย กูว่าเหี้ยแม่งมาจริงแล้วอ่ะ
เมื่อกี้มึงห้อยสโลมาหากูเลยนะ
มึงลงมาอีกรอบนึงเด้
มึงลงมาอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวกูจะทำบุญให้แบบจ่าๆเลย และเอาแม่มึงออกมาด้วย แม่มึงเฮี้ยนอะ ออกมาสิ ออกมาเลย
เย็นจริงว่าอยากนิพพานอีกเปล่า
มา อยากนิพพานเปล่า อุ้ยบีกูเจอแล้วตัวเบลเลอร์เลยที่มึงบอกอะ หนู
โอ้ ไหนเล่าอีกอ่ะ
น่ะวิ่งไปแล้วน่ะโหตัวเท่าแมวเลยเมื่อกี้
มึงไม่พูดหรอว่าเจอหนูไอ้
ว่ากูบอกว่ากูเจอหนูอ้าวเหี้ยเสียงเหี้ย
อะไร อะไร
ไอ้สัตว์
เหี้ยกูนึกว่าเจองูเมื่อกี้
ไม่ใช่ มีที่เลยห้อยอีกแล้วอะ
ไม่อะไรอ่ะ ไม่มี
โอ้ยเด็กเวน แม่กูตกเสียงอะไร กระแทกพื้น มันเป็นเสียงที่เดิน ถ้ามาอยู่กับกูแล้วก็จะล่วงลงไปข้างล่างเลยนะครับ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไร เสียงอะไร
เสียงอะไร
ออกมาไอ้หนู
ออกมา
แม่มึงอยู่ไหน
เฮ้ย
แม่มึงอยู่ไหน
แม่มึงอยู่ไหน
แม่อยู่หรือเปล่า แม่มึงอยู่ไหนไอ้หนู
ไม่ต้องไปบอกเขาแล้ว
อยากนิพพานหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
นิพพานอีกสักรอบนึงคงจะดีนะคงจะดีนะอะไร
มันนิบกับกูแล้วเนี่ย พี่มันนิบอยู่ข้างขากูเนี่ย
นิบอะไรล่ะ นิบอะไร
อ้าว
ไม่มีไม่นิบ
ไปไหนแล้ว
ออกมาจ้า
เมื่อกี้นิบอยู่ข้างขากู
ขอนิพพานอีกสักรอบนึง
ไอ้เหี้ยนิบอยู่กับมึงแล้วพี่นิบอยู่กับมึงอะ
อะไร อะไรลูก
เมื่อกี้มีอะไรนั่งอยู่ข้างมึงอะ
หมาไม่มี
โอ้โหเมื่อกี้นิบอยู่ขากูไปอยู่ตรงมึงตรงไหนตอนไหนวะเนี่ย
ใคร
ไม่รู้ กูจะเป็นไอเด็กเวรคนนั้นแน่เลย
ไม่มีอ่ะไม่มี
ทำไมแม่ไม่ยอมมาดูลูกวะ
ปล่อยลูกออกมาสน
มันต้องมีเด็กผู้ชายที่กูเห็น ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตอนจริงๆเลย
ตัวอะไรวิ่งอ่ะ
ไม่รู้ไม่คานตัดหน้ามึงไปอะ
ไอ้หนูเหรอ
สนจริงๆเลยว่ะ
สมควรแล้วแหละแม่มึงผูกขาไว้อ่ะ
แล้วแม่เขาผูกไว้ตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยไม่รู้ผูกเสาไหนไม่รู้ มึงเตะทำไม
กูไม่ได้เตะ
มึงจะดักหนูเหรอ
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นกูไม่ได้แกล้งมึงเลยนะ
ไอ้เหี้ยมึงจะดักหนูเหรอ
กูไม่ได้ดักไอ้หนูตัวเมื่อกี้มันตัวใหญ่จริงๆนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
หรือว่าเขามาดักไอ้ตัวนั้นวะ
กูไม่รู้
เฮ้ย
สมควรแล้วแหละ
เสียงพี่เสียง ทำอะไรอะ
เปล่านึกว่างู
งูอีกแล้วเหรอ
ตาย
เราเปลี่ยนจากล่าผีไปล่างูกันไหม
ที่งูเยอะทุกคนฮะ
ใครตอบกู ใครตอบ
เฮ้ย
เด็กเวรตอบกูใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยใครพูด
เฮ้ย
ใคร บีเสียงร้องไห้มาจากห้องนั้นปะวะ
ฮะ
เฮ้ยเขาบอกแม่เขาว่าบีไปดูดิ
ใครบอก
กูก็ไม่รู้โอ้ย
โอ
บี้
ยแม่ชี
แม่ชี
ไอ้เหี้ย
กูไม่น่าไปเรียกแม่เขาเลยแม่เขามาดูลูกเขาแล้วเนี่ย
แม่ชีหรือเปล่า
ใช่แม่ชีไหมครับ
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ใช่ไหมใช่ไหม บี เหี้ย ไอ้เหี้ย ข้างหน้ามึงเลยนะ
แม่ชีหรือเปล่า
เมื่อกี้นิดเดียวจูบแล้วนั่นน่ะ
ไปเหี้ยหยก
เฮ้ย เหี้ยตัดหน้าไปเลย
มึงออกมาดิ มึงอย่าทำแบบนี้ กูตกใจ
ถ้ามันไม่ออกมาบีเราเข้าเลย
กูตกใจอะไร
กูไม่ได้สะกิดอะไรเลย
สะกิดเพื่อกูพูดไปดิ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่เนี่ยอยู่หน้ากล้องเนี่ย
พูดไปดิสะกิดเพื่ออะไร ไป
เอ้ยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยหัวกูโขกไอ้สัส
ฮะ
หัวโขก
หัวโขกเหรอ
นี่ เหี้ยหนังโป๊กเลย เหี้ยหัวโขก
เดี๋ยวคนหนูป๊อก
เจ็บ อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
น่าจะสะเทือน สะเทือนดิอะไร
อะไรยังไม่ได้เรียกอะไรเลย
มึง
ก็รอลุ้นดูข้างหน้าอยู่เนี่ย
ก็พูดมาสิว่าเอาอะไร
ยังไม่ได้พูดเลย
ว่าต้องการอะไรเฮ้ยเหี้ย
ไอ้ มีเหี้ยข้างหน้ามึงเลย เข้าไปดูดิ มันตัดไปแล้ว มันตัดไปแล้วไปไหนแล้ว
มันมีชักโครกตรงนี้ด้วย
เฮ้ยห้องน้ำไปไหน
ไปล่างอะไปข้างล่างเลยแหละ
และไอ้ห้องข้างล่างมันคือห้องอะไรวะ
มันคือห้องใต้ดินหรือเปล่า แต่กูไม่กล้าลงไปไง มันมีงู
มีงูอีกแล้วเหรอ
ไม่เอาไม่เอา นี่อะอะไร
ยังไม่ได้เรียกเลย
ไอ้ที่ดึงเพื่อ
กูยัง
ดึงเพื่อ
บีอยู่เฉยบี ข้างหลังมึง
ดูเฉย
ข้างหลังมึง ข้างหลังมึง
ไม่กล้าหันมึงบอกให้กูอยู่เฉย
บี หัวไม่มี เฮียหัวไม่มี
มองไม่ได้มึงบอกให้อยู่เฉย
มึงหันหลังไปดูเหอะ
เอามึงบอกให้กูอยู่เฉย
แต่ตอนนี้หันหลังได้แล้ว กูอยากจะถามว่ามันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ชุดไทยบี มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ขยับได้
ก็น่าจะดี มึงไม่ได้ทำใช่ไหมอะ เฮียขยับได้ไงอะ
มันมาได้ไง มันมาได้ไงอะ เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
เฮียตกใจ
ไม่เสียง ไอ้แหน
แม่ชีหรือเปล่าครับ
ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย สะกิดเพื่อ
อะไรยังไม่ได้สะกิดอะไรเลย
มีอะไรก็บอกไม่ต้องสะกิด
โอ้
มันตกใจ
โหถือไฟฉายอยู่เนี่ย
ไอ้แนท
ยังไม่ได้สะกิดอะไรเลย
ลมมันพัดหรือเปล่าวะ
โอ้ย
ลมมันพัดหรือเปล่า
ก่อนมึงแล้วเสียงเหี้ยเสียงมาจากไหนวะบี
กูเหมือนกูจะจามเลยค่ะ พี่อะไรล่ะ
อะไร
เพื่อเอามาเพื่อเอามาดิ
กูถือไฟฉายอยู่กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มึงเอาพามามึงอยากนิพพานเหรอ มา มึงอยากนิพพานมึงอยากนิพพาน
กูไม่ได้ส่งให้นะนั่นน่ะมารับของใครมา
อยากนิพพานอีกรอบหนึ่งอะ อยากนิพพาน อะไร มึงจัดการดิ มึงจัดการดิ
เฮ้ย นี่ท่านจะเริ่มจะเฮี้ยนเกินไปแล้วนะครับผมไม่ไหวแล้วนะท่าน ท่านอยากไปนิพพานใช่ไหม อย่าบอกนะว่ามาแสวง
แสวง
สิงอยู่ที่นี่มาสิงอยู่กับแม่ชีอาจจะมาสิงอยู่ในรูปนี้อ้าว
สิงอะไร สิงก็ได้ช้างก็ดี
สิงช้างลีโอก็ได้
ฮะเออ
ไอ้เหี้ยเสียงมันมาจากไหนวะเฮ้ย มึงทำอะไรอ่ะ
ต่อยแม่งเลย
เหี้ยสุดยอดเฮ้ยสู้แล้วอ่ะบีเขาสู้กลับอ่ะ
เฮ้ย
สวัสดี 1,400 ท่านนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับนะพวกเราโตแล้วนะครับพี่
ไอ้เหี้ยอะไรล่ะ
นี่เรากำลังจะกลับจัดการผี
มึงจัดการมันดิ อะ
นี่ถ้ามึงมีหัวนะ
เอาตบเขาทำไมอ่ะ
ไม่ได้ตบ
มึงตบเขาทำไม
กูไม่ได้ตบบี
ก็เมื่อกี้กูเห็นว่าตบ
กูไม่ได้ตบ
มึงตบ เอ้าไอ้เหี้ยไปตบตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่กูมือกูมึงดูเสื้
มึงไปตบเขาทำไม
อกูสีดำเนี่ย
ไปตบเขาตรงนั้นน่ะ ฮะ
ฮะไอบีกูได้ยินเสียงว่ะ เสียงเหมือนหนูเองอะไรอ่ะ
หนูเอง
เอ้ยเชี่ยตกใจ
เสียอะไรเรา
ไอ้เชี่ยโดนหน้ากูอยู่แล้ว
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร มันเปิดได้แค่นี้มึงจะดันเพื่อ
โอเค
มันก็ไม่มีอะไรนี่ มีที่ไหน
ไม่มีแล้วไม่มี ไม่มี ไม่มีแล้วมันไม่มีตรงนี้แล้ว แล้วก็อ้าว บี
มีอะไรย้อน
มึงเอาไปแอบเหรอ
ฮะ ไปแอบอะไร
เอา ชุดอะมันอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยร่วงไปแล้วมั้งอะ
จะล่วงไปยังไงอะมันห้อยอยู่ตรงเนี้ย
เอามันสะเทือนไง
แล้วมันจะล่วงยังไงอะ
ตอนประตูกระแทกเมื่อกี้
เฮ้ยเสียงเฮ้ยเฮียแล้วมันอยู่นิ่งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฮะ เฮ้ย
บีมาไงอะ
มึงหยิบ มาแขวนเมื่อกี้
กูไม่ได้แกล้งเลยนะเว้ย
มึงหยิบมาแขวนทำไม
ไม่ใช่กู
แล้วมันมาได้ไงอะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮียอะไรนะแดงๆอะ
อะไรล่ะ
อย่าบอกนะแม่ชีกูเห็นผมยาวๆชุดขาวๆอะ
ไหนล่ะ
อ้าว
เฮ้
เฮ้ย
ย
มาแล้วบี
มาเดี๋ยวมาอีกรอบนึงค่ะ มา
เดี๋ยวถ้ารอบนี้หัวมาบีตึ้งเลยนะเอาให้หัวแม่ชีแตกไปเลยบี
เอาเลยจริงป่ะ
จริง ทำให้หัว เอาให้หัวแตกเลยนะ
มาดิมาดิ มา เอาไม่มาไอ้เหี้ยกูหัวแตกไอ้เหี้ย
แม่ชีถ้าแม่ชีมาแล้วบีมาแล้วหัวเลยหัวอ้า
อะไร เฮ้ ยใคร
อ้าวเมื่อกี้ใครช่วยมึงอะ
ทำไมปีสองบาน
พี่1,500ท่านเห็นมันผมใช่ไหมเมื่อกี้ตอนมึงปิดมีอะไรช่วยมึงปิดอยู่เมื่อกี้
หรือว่ามันเป็น
เฮ้ยแม่ลูกเขาคงโกรธแม่เขาที่จับเขาเอานี่เอาอะไรนะเอาโซ่ล่ามขา
อ๋อ มึงช่วยกูเหรอ
ลูกเขาน่าจะแค้นแม่เขา เชื่อกูสิ
ไฟ
เฮ้ย
อะไรเมื่อกี้
ไม่รู้ ดูไม่ทัน
มันเหมือนมีอะไรจะจับ อะไร
อะไรมือกูอยู่นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
สะกิดเพื่ออะไรก่อน
ยังไม่ได้สะกิดอะไรเลย
เฮ้ย
เมื่อกี้ไม่โขกไปแล้ว
กูยังไม่ได้เปิดเลย
ก็เมื่อกี้หัวออกมาแล้วอะ
เมื่อกี้ตกใจ หัวอะไรอะ
หัวไม่ชีป่ะไม่รู้
หัวอะไรไฟ
สัตว์ทำไมไม่ใช้รีจอย เฮีย
กูได้ยินเสียง
ซันซิลก็ได้อ่ะไปวิ่งไปไหนอะรอกูด้วยดิไปอยู่ดีๆก็ไปก็ไม่บอกกันเลยอะ
กูได้ยินเสียง
อะไร
อึกอะไรไม่รู้เมื่อกี้
แตกไปแล้วมั้ง
อะไรอึก
หัวแม่ชี แม่ชีเขาต้องตายรอบสองอย่างแน่เขาต้องตายอย่างอเนจอนาถ
โอ้ย ใครวิ่งบนหลังคาใครวิ่งบนหลังคา
เขา บี
ไอ้เสียงบนหลังคา
แม่ชีเขาท้องเปล่าวะ
ฮะ
แม่ชีท้องเปล่าวะ
บ้าแม่ชีมีลูกคนเดียว
เหรอเขาไม่มี
ท้องอีกเหรอ
ในท้องอีกแล้วใช่ไหม
บ้าไง
กูเห็นท้องเขานูนๆอ่ะ
มีเหรอ
เขาท้องอีกหรือเปล่า
เฮ้ยเขาท้องอีกเหรอ ท้องตอนไหนอะ
และผัวเขา
เฮ้ย
ลูกเขาต้องชื่อไอ้แดงอย่างแน่นอน
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แม่นาคนะ
มึงดูจาก อ๋อ
ไม่ใช่แม่นาค
ไม่ใช่ไม่น่าเหรอ
ชื่อแดง
อ๋อ
ฮะ
ชื่อเขียว
อะไรนะ
ไม่รู้ใครเรียกกูไม่รู้
มึงบอกมึงรู้ได้ไงว่าชื่อเขียว
ใคร ก็ไม่รู้มีใครกระซิบกูอยู่เนี่ย
ใครกระซิบ้
ไม่รู
ชื่ออะไร
เขาบอกเขียว
ฮะ
เขียว
มึงบ้าป่ะรู้ได้ไงเนี่ย
ไม่รู้มีเหมือนมีอะไรกระซิบบอกกูอยู่อะ
แล้วแม่ชื่ออะไรเนี่ย
แล้วแม่ชีชื่ออะไรล่ะครับ
อะไรนะ มึงพูดอะไรนะ
ไม่ได้พูดอะไรเลย
เสียงมึงพูดเมื่อกี้
ไม่ได้พูด
มึงรู้ชื่อเขาได้ไงวะ มึงไปอ่านประวัติมา กูยังไม่ได้อ่าน
กูโอ้โห
ถึงชื่อเลย เฮ้ย
กูไปอ่ะ บีเสียงอะไรอ่ะ
มานี่
เรียกใคร
เขาเรียกกู
มึงก็ไปดิเขาเรียกมึงเขาไม่ได้เรียกกู
กูต้องไปปะ ไป
มึงเข้าไปดิ
เขาเรียกเขามา
เขาเรียกมึงอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมีใครเดินตามมึงไปด้วยอ่ะพี่
อะไร
มึงไปกับใครอ่ะ
ไปกับใครเลยล่ะ
เมื่อกี้มึงจะเข้าไปเขาเรียกมึงอะลูกเขาเดินตามไปด้วยน่ะ
ลูกที่ไหนแล้วมีที่ไหนแล้วบ้า
เมื่อกี้กูเห็นจริงอ่ะไอ้ชุดขาวเดินตามไปอ่ะ
ที่แม่ มันจะจับ
หรือแม่มันท้องอืดวะ
ท้องอืดเหรอ
ท้องอืด ทำไมไม่ใช้อีโน ไปเดี๋ยวกูเข้าไปด้วยเลย พี่ๆ 1,500 ท่านนะครับขอมาอะไรเฮ้ย ตกใจผมเป็นอะไรเนี่ย
อะไรเมื่อกี้
กูดูไม่ทันกำลังคุยกับเขาอยู่เลย ขอกำลังใจกดแชร์ให้หน่อยกดไลค์ให้หน่อย
เหี้ย
ไป เฮียแล้วชุดมาอยู่ที่ยังไงเนี่ย
ว่าเข้าห้องเหี้ยอะไร
ไปเข้าไปเนาะ
รองเท้ากลัวถูกแล้วแหละไอ้เหี้ยรองเท้ากู
ที่จริงมันไม่ใช่ที่ของมึงเลยนะเว้ยมึงกลับไปอยู่ที่เดิมของมึงเลยนะสั่งแม่งเลย
อันนี้อะเสาตกน้ำมันอะ
ตอนที่เราเข้ามาแม่งอยู่ตรงนี้พี่
ใคร
ไอชุดอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊
ใคร หาประตูมีไหม
ไม่มี ไม่มี ว่างเปล่า
ไม่มีเหรอ เฮีย โดนผีหลอกเลยนะกู โอ้ย บี
อะไร
เฮียกูสั่งให้มันกลับมาอยู่ที่เดิมแม่งกลับมาอยู่ที่เดิมจริงๆว่ะ
มือถือมาแขวน
เฮ้ย ครู มีประเทปปิดปากกูไว้วะตกใจแหกปากไอ้เฮีย
ไม่ติดงู
พี่มันกลับมาแล้วครับ
มึงก็มึงไปแขวนเมื่อกี้ไง
กูไม่ได้แขวนเลยกูก็เดินมากับมึงเนี่ย อุ้ยบีพานมาพร้อมเลยว่ะ
อยากนิพพาน
เขารอมึงขอเข้ามาอยู่เปล่าวะ
ไม่อยากนิพพานเหรอ อยากนิพพานหรือเปล่า ฮะ
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้ตอบอะไรเลยยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ทำไมมึงตอบแทนเพื่อ ตอบแทนเพื่อ
วิญญาณเฮี้ยนผีแม่ชี ท่านชื่ออะไรครับและลูกท่านชื่ออะไรอ๋อลูกเขาชื่อเขียวแต่แม่มันกูไม่รู้ชื่ออะไร
มึงมีอะไร ไอ้สัตว์เอ้ยใช่ข้าวหมูไหมเนี่ย
งูอีกแล้วเหรอ ไหน
มีอะไรไหม
เฮ้ย
เตะทำไมเล่า
อะไร กูไม่ได้โดนอะไรเลย
ถ้าเป็นงูแม่งออกมาแล้วเนี่ย
วันนี้มึงเชื่อไหม
มีเพจต่อไหมมีเพจต่อไหม
เฮ้ยมีเพจต่อพี่มีเพจต่ออะไรเฮียโลกมายังไง
ไม่ไป อีกเพจดีกว่าไปอีกเพจดีกว่า
ทุกคน 1,500 ท่านไป
ไอ้เหี้ย
เพจต่อไปดีกว่าพี่เดี๋ยวขออนุญาตอ้าว
อ้าวเหี้ย
พี่ประตูล็อก
อ้าวเหี้ยนี่ไม่ได้ล็อกอะไรจาก
อ้าวเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว ไม่ได้จับอะไรเลย
ไอ้เหี้ยเออดีมาก
อ้าวเฮียเปิดประตูให้ด้วยใจดีจริงๆเลย พี่ตามไปต่อไปต่อ
ยากได้ทุกคน
เดี๋ยวผมเข้ามาจัดการมันให้พี่ 1,500 ท่านเดี๋ยวตามไปที่อีลักไส้นะครับนะใครหาไม่เจอรอที่หน้าโปรไฟล์นี้ได้เลยนะเดี๋ยวเราแชร์ให้นะ
นี่รองเท้ากู
เดี๋ยวขออนุญาตถอยไปตั้งหลักก่อนนะ ถอยไปตั้งหลักก่อนไป เดี๋ยวตามมาที่อีลากไส้นะครับนะมารับชมกันต่อนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาต
โทรศัพท์อยู่นะ
ข้างนอกเลยไปวิ่งไปข้างนอกเลยไปข้างนอกเลย
โอ้ ย อีลากไส้ทุกคนภาษาอังกฤษ
อีลากไส้นะครับ
ตัว E นะ
ตัวอีภาษาอังกฤษนะครับภาษาไทยลากไส้นะครับนะ
เปลี่ยนได้ไปเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนไปรอเลยนะครับเดี๋ยวเราเดินออกไปก่อน
ไม่เปลี่ยนชื่อเพจได้เปลี่ยนเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวเปลี่ยน <laughs> หายากจริงๆนะ อย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับนะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อนะครับขออนุญาตวิ่งไปที่ตัวเครื่องไลฟ์อีกเครื่องหนึ่งครับพี่นะ เดี๋ยวจะลงแบบต่อเนื่อง
ไปเลย ไปเลยถือเดี๋ยวถือให้ อีลักไส้เหรอทุกคน อยู่ที่โล่งๆดีกว่า
นี่ตรงนี้ดีกว่า
โอ้ยไม่ไหวหิวข้าว
หรือออกไปข้างนอกได้ออกเลยนะ
อีลากไส้ทุกคน อีลากไส้ค่ะอีภาษาอังกฤษเดี๋ยวพิมพ์ให้ดีกว่าเดี๋ยวพิมพ์ให้ดีกว่าแป๊บนึงนะ อีภาษาอังกฤษ ตัว e แล้วก็ลากไส้ภาษาไทยนะ นี่ อ่ะคอมเมนต์ให้แล้วนะ อ้าว อีลากไส้ค่ะเปลี่ยนเพจนะเพราะ อีกเพจมีผู้ใหญ่ใจดีนะจ๊ะ นี่เพจนี้นะคะอีลากไส้นะที่ปักหมุดเลยนะ เพจที่ปักหมุดเลยนะคะ มีลากไส้คืออะไรอีค่ะอีลากไส้กดที่ปักหมุดเลยพิมพ์แบบกดคัดลอกที่ปักหมุดไปได้เลยพิมพ์ค้นหาได้เลยนะคะ เดี๋ยวบีขอพักก่อนไม่ไหว ข้าวไม่ได้กินเลย ที่ปักหมุดเลยค่ะแนทกำลังไปเอาอีกเครื่องหนึ่งนะ เปลี่ยนเพจทำไม อีกเครื่องหนึ่งเราต้องทำงาน ของแนทมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะเราต้องไลฟ์ตามเวลาเนาะโอเคนะ อีลากไส้ค่ะที่ปักพี่กดที่ปักหมุดได้เลยนะคะพี่กดที่ปักหมุดแล้ว พี่กดคัดลอกแล้วไปพิมพ์ค้นหา ในช่องค้นหาได้เลยนะ พิมพ์แบบที่ปักหมุดเลย ทุกคนตอนนี้ รอบๆอ่ะ มันเป็นป่าหมดเลยนะ พี่ดูตรงที่ปักหมุดเลยนะ และพี่คัดลอกไป
เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
โอ้ย เสียงตุ๊กแกกดคัดลอกไปพิมพ์ค้นหาในช่องค้นหาได้เลยหรือใครตอนนี้เปิดไลฟ์แล้ว
เปิดแล้วครับ
เดี๋ยวบีก็จะลงเครื่องนี้แล้ว
เปิดแล้วนะครับ
เดี๋ยวบีกดแชร์ไว้ให้นะ
เดี๋ยวกูจะเข้าไปสาสางลูกกับแม่มันเอง
ปัวไปกินข้าวก่อน
ขออนุญาตสักครู่เดียวนะพี่
นี่เปิดไลฟ์แล้วนะ
ผมขอพัก
รอหน้าเพจนี้ก็ได้เดี๋ยวบีกดแชร์ให้นะจ๊ะ โอเคนะไป ไปค่ะไปค่ะหาไม่เจอรอหน้าเพจได้เลยนะ
เดี๋ยว ผมกลัวท่านจะไม่ได้ยินเสียงแบบเมื่อวานนี้ผมขออนุญาตถอดเคสเลยนะครับ
เดี๋ยวกดแชร์ให้นะคะเดี๋ยวกดแชร์หน้าเพจไว้ให้นะใครหาไม่เจอ600ท่านตอนนี้ไปเลยไปเลย ใน Facebook เนี่ยแหละทุกคน Facebook นะคะรอเลยรอเลยไปเลยเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วครับเปิดแล้วพี่
โอเคเดี๋ยวพี่จะลงแล้วไป